สองหนึ่งสวัสดีครับ มาพบกับ Terng Grapher อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีเอ่อจะพาไปดูบอร์ดแบบพิเศษนะครับผมเอ่อแต่จะเป็นรุ่นอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตัวนี้ขนาด สามสิบแปด นิ้วนะครับตัวแผ่นนะครับไม่ได้เป็น grip tape นะ แต่เป็น ไม้ก๊อกนะครับ เพื่อให้ความนิ่มเท้าแม้จะถอดรองเท้าเล่นนะฮะอ่าและนี่ก็เป็น truck
คือสไตล์แม่งก็เดินอย่างเงี้ย
เอสห้ามาลาคีนะครับ อันนี้เป็นลายด้านล่างนะฮะโอ้แล้วก็คลาสสิกมากเลย
แล้วของนี้สอง
ตามคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็คือเอ่อเป็นตัว yow นะครับผมเป็น yow เอ่อ Classic Series นะฮะ ขนาด สามสิบแปด นิ้วนะ เวลาเล่นมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นแบบคล้ายๆ longboard กึ่ง surf แต่เวลาเล่นท่าจะสวยมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอาละครับ และนั่นก็เป็นสมรรถนะนะครับของ yow นะครับ Classic Series รุ่น Byron Bay นะครับ ก็เวลาเล่นก็จะเวลา carve แบบ surf ท่าก็จะสวยงามมากเลย แต่มันก็ต้องใช้แรงเยอะนิดนึง และอย่างก็เล่นท่า longboard ได้ด้วย ผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ อยากได้อะไรที่มันผสมผสานกันระหว่าง surf กับ longboard นะครับ โอเคจะคลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ติดตาม Terng Grapher ก็ได้ในคลิปต่อไปนะครับ ผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย